สวัสดีทุกคน วันนี้เรามากินข้าวพริกแกงหมูกรอบใส่หน่อไม้ นี่หมูกรอบแน่นๆเลย ชิ้นใหญ่ๆเลย มาชิม มากินกัน มากินด้วยกันเลย อร่อย เยี่ยม หมูกรอบไม่มันไม่เลี่ยน เนื้อหมูกรอบ หน่อไม้เปรี้ยวกำลังดี ไม่เปรี้ยวมาก ให้หมูกรอบเยอะอยู่ ปลาเกลือ นะหมูกรอบเยอะ กล่องเนี้ยประมาณห้าสิบบาท โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่